เล็ก เอาผ้าเสื้อไหม
ผ้าเสื้ออะไร
เอา
ยังไม่ออก
ตัดดู ลูกอ่ะ
โอ๊ยกัดมือ
เดี๋ยวไม่เข้าเลือดเลย
ดึงดิดึงอย่างนี้ดิ เอาตัวนี้ทำไมไม่ออก
ตอนนี้ไม่มีเสียงเลย
ไม่ขึ้นข้างล่างไม่ขึ้น อะไร
เดี๋ยวจับลูกตัวโป๊ก
อย่าจับลูกไม่เอาต้องล้างมือนะคะ
กัดมือกัดมือ
มันยังไม่ได้อาบน้ำลูกไม่เอานะคะลูก
กัดมือเบียร์กัดมือเบียร์ข้างบน
ทำไมต้องตัดอะลูก
ดู
เดี๋ยวไปกัดคนอื่น
อย่าให้มันเข้า
ไม่เข้า
กัดนมแม่มัน
อ๋อ
แม่มันไม่ดูดนมมันก็ร้องอย่างนั้นแหละ
มันก็ไม่ได้กินใช่ไหม
กัดทุกคอกอ่ะ
ตัดแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไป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 ล้างมือไป
ตัดก่อนลูกตัดก่อนตัดก่อน
ข้างบนยิ่งยาว
ล้างมือก่อนลูกเดี๋ยวหนูเอาใส่ปากไปล้างมือก่อน จับหมูล้างมือก่อนไปล้างน้ำก็ได้ไป เดี๋ยวหนูจะใส่ปาก
เข้าตาไหม
ล้างมือลูก
ออกยังวะ
ออกแล้วนี่ไง
โอ้ยแต่โต๊ะเครื่องแป้ง
เล็งหน่อยครับ
เช็ดมือโต๊ะเครื่องแป้งเขาได้ไงก็ยังอยู่เลยนะ รู้แล้วไปจับได้ไปดู
ไม่เอ้ยเข้าตาแล้ว <laughs> สวยเลย
โต๊ะเครื่องแป้งก็ยังอยู่นั่นไง
ฟันมันโคตรคมอ่ะ
เข้าแล้วฝั่งนี้หมดแล้ว
ไม่เอ้ยกัดปากมัน
เมื่อกี้ตัวแรกอย่างนั้นแหละ ท่านเห็นเลยแต่ข้างล่างมันเลื่อนอ่ะ ฟันมันไม่มีเลือดหรอกเธอมีก็ไม่ซึมเยอะขนาดนั้น มันเป็นแคลเซียมเลย เดี๋ยวก็เจ็บเลย
อ้าปากไว้ โอ้ย
ถูกหน้าเหมือนจะพังแล้ว
ดึงขึ้นได้ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ยเธอ ไม่มีมืออีก แง้ปากข้างล่างมันได้ไหมอะ
สียังไม่มาใช่ไหม
แง้ปากข้างล่างมัน
เอาใส่แจ้งหน่อยนะ
แง้ออก
ไม่ได้
หลับตานะ
ไอ้นั่นมีอยู่ลายรูปมูเล่หลัง JO5
แตกเลยฟันแตก
JO5 ตัวอะไรถามที่ว่ามีของไหมนะตัวนั้น
พอยัง
ไม่ใช่มันต้องดูรูปด้วยตามรูปด้วย
ยังอีกคนนึง
ข้างบนมันจะมันยาวมากข้างล่างไม่เท่าไหร่
JO5 เออขอไม่ขอเร็วนิดนึงนะลูกค้าเขารออยู่
ตัวสุดท้ายนะ
เข้าตา
ตัวนี้ขาไม่ค่อยดี ตัวนี้ตัวเล็กเลย
โยเสียง
เสียงแหลมมาตัวกี้ โอ้ข้างล่างแหลมไว้นี่
แสดงว่าเป็นหมูป่าเลี้ยงพวกหมูไอ้
โดนไหมโดน
ดำหมูป่ามันเลี้ยงลำบาก
ดึงไว้
เออแต่นั้นไม่โดน ขึ้นหน่อย ไม่ต้องตัดจ้ำหรอกขึ้นหน่อยโดนเนื้อมัน
โดน
เออนั่นแหละเอาเลยดิกดดิ
ที่จริงเขาให้ตัดกัน แค่นี้ทำไป
เริ่มคล่องแล้ว เริ่มตัดเร็วแล้วเมื่อกี้ตัดช้าเมื่อขาปาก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 
ข้างบน
เกิดมากูมาตัดเล็บหมูเอ้ยตัดเขี้ยวหมูเนี่ยนะ
อันนี้มีแหยง
ฟันเหลืองมึงไม่แปรงฟันแล้วเนี่ย
โดนไหมโดนไหมฝั่งนู้นโดนไหม
ฝั่งนี้ไม่โดน เอาเลย งับดิหลับตา อันนั้นโดนแน่ใช่ไหม อันนั้นแหละงับเลย
ฟันมันโคตรคมอ่ะ
ไม่น่า
ดึงขึ้น
แม่ไม่ให้ดูด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
เอาเร็วๆสิ
โอ้ยกลัวมันหนีบเนื้อมัน
เฮ้ยหลังเจล5 ปีมันมีกี่ตัววะ
เอาอีก3ตัว
โอ้โหไอ้สัส